เอาเอาพอก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้รีวิวบ้านกันนะคะอ่ะขอเบรกไว้ก่อนนะและตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าบ้านของเรานั่นเองนะที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ก็คือชื่อ Birdyard Channel เป็นชื่อที่คล้ายๆเหมือนช่องหนึ่งที่ดังมากๆเลยนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ห้องแจ้งเข้าเหรอห้องนอน
ไม่ให้เข้าเหรอ
อืมห้องนอนนะ
เหรอเออใช่ห้องนอนไม่เข้าไปดีกว่าทุกคน
Sampeng. โบ๊เบ๊ Blue. เขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะมินก็จะพาทุกคนมาดูบ้านของมินนั่นเองทุกคนเคยเห็นแล้วใช่ไหมในคลิปที่ผ่านๆมาตอนนั้นก็ยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์พาดูบ้านนะคะได้ไม่เต็มที่เลยนะแต่วันนี้นะคะมินจะบอกว่าเฟอร์นิเจอร์เข้าแล้วค่ะของที่ตกแต่งในบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมินจะพาทุกคนเนี่ยไปดูภายในบ้านกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ทุกคนคะที่มินอยู่ตรงนี้นะคะคือข้างบ้านนั่นเองนะคะขอมาหลบแดดนิดนึงนะเออทุกคนเชื่อไหมคะว่าสามารถเป็นร่มเงาให้มินได้จริงๆนะจากที่แดดจัดๆนะแล้วลงต้นไม้เนี่ยก็ดูร่มรื่นขึ้นเยอะเลยนะคะและที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะนี่ก็คือต้นสนฉัตรค่ะทุกคนนี่สูงมากเลยนะอ่าและนี่ก็คือข้างๆกันเป็น silver oak นะทุกคนต้นนี้ก็ดูสวยงามมากเห็นไหมดูแบบว่าใบน้อยๆแต่ว่าให้ร่มเงานะแจ๊ะร่มเงานะแจ๊ะ และนอกจากนั้นแล้วนะทุกคนนี่ก็คือต้นหญ้าเม็กซิกันของเรานะคะก็จะให้ความแบบพลิ้วไหวทุกคนคะมินจะบอกว่าจริงๆแล้วด้านหน้าบ้านเนี่ยคือยังทำไม่เสร็จนะคะมินจะต้องทำให้เป็นพื้นเขาเรียกไม่พื้นสิให้เป็นหญ้านะคะและตรงนี้นะคะก็เป็นหน้าบ้านของเรานั่นเองนะที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้ก็คือชื่อ Birdyard Channel เป็นชื่อที่คล้ายๆเหมือนช่องหนึ่งที่ดังมากๆเลยนะเนี่ย ที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะเป็นไม้เทียมนะคะซึ่งอายุการใช้งานค่อนข้างนานแล้วก็มีความทนทานมากทนแดดทนฝนทนลมบางคนอาจจะแบบเป็นห่วงนะมินระวังนะเดี๋ยวมันจะผุพังง่ายเขาออกแบบมาเพื่อให้ทนกับแดดกับลมอายุใช้งานค่อนข้างนานมากเลยค่ะและต่อมานะคะก็เป็นผนังของบ้านนะตรงนี้ทุกคนอาจจะถามว่าเอ๊ะมันคืออะไรนะคะผนังบ้านของเราอันนี้นะคะเป็นซีเมนต์บอร์ดซึ่งเหมาะกับการที่มาทำอยู่กลางทุ่งนาทุ่งหญ้าที่นี่เลยนะคะเพราะที่นี่ร้อนมากๆค่ะแต่อันเนี้ยโอ้โหรับรองว่าลดความร้อนได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะและในตัวหลังคานะคะทุกคนอันนี้ก็เป็น single loop นะคะยิ่งร้อนมากตัว single loop นะคะหลังคาก็จะเริ่มมีความเหนียวแน่นแล้วก็ติดกระชับมิดมากเลยนะยิ่งทำให้สวยงามมากขึ้นนะคะและต่อมานะคะก็คือประตูของเรานั่นเองค่ะประตูนี้ก็เป็นประตูด้ามที่จับเป็นเหล็กนะทุกคนแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไม้เทียมนะซึ่งเป็นเหมือนกับไม้ที่เรายืนอยู่นะตอนนี้นะมีความทนทานแล้วก็หรูหรามากๆเลยนะมินว่าสวยมากๆเลยนะป่ะเดี๋ยวมินจะเปิดประตูแล้วค่ะมาดูกัน นี่พอเปิดมาปุ๊บนะคะ ก็จะมีประตูอีกชั้นหนึ่งเป็นประตูกระจกนะทุกคนสองบานนะคะกุญแจเปิดด้านนี้อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านดีกว่าค่ะ นี่ว้าว ว้าวข้างในเย็นมากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหสดชื่นมากๆเลยนะเดี๋ยวเข้ามานั่งข้างในกันก่อนเลยค่ะพอเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะเห็นนะคะอันนี้ก็คือเป็นโซฟานั่นเองนะทุกคนแต่จริงๆแล้วอ่ะของดั้งเดิมบ้านตัวอย่างเขาจะเป็นโซฟาหนังอ่ะต่อมาค่ะทุกคนและนี่ก็คือโต๊ะนะคะเป็นโต๊ะวางแก้ววางของวางน้ำวางอาหารก็วางได้นะโต๊ะนี้ก็เป็นโต๊ะเหล็กนะหลังเนี้ยสไตล์เขามันจะเป็นแนวออก loft นิดนึงนะจะดูออกดิบๆนิดนึงนะทุกคนนี่ทุกคนรู้ไหมคะว่าบ้านหลังนี้นะคะไม่มีทีวีบ้านหลังนี้ไม่มีทีวีนะคะเราเอาอะไรมาติดแทนทีวีอ่านี่ค่ะบนหัวมินเลยค่ะนี่ก็คือเครื่องมอนิเตอร์นะคะทดแทนทีวีได้ยิงส่งไปถึงนี่เลยตรงผนังของเรานะคือมินว่าถ้าเรายิงกับผนังมันก็ชัดนะแต่ว่าเราเห็นปลั๊กไฟอยากให้เห็นปลั๊กไฟมินก็เลยไปซื้อผ้าติดผ้าแบบอ่านี่แหละเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์สามารถที่จะม้วนเก็บแล้วก็เปิดใช้งานได้ง่ายเราแค่ใช้รีโมทนะคะกดลงนะคะนี่ มอนิเตอร์ของเราก็จะลงมาเลยนะคะลักษณะนี้คล้ายๆเหมือนเราเออกำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะอาจารย์กำลัง present อยู่นะโอเค อ่าประมาณนี้นะเราก็จะได้กรอบจอแล้วนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถมองเป็นทีวีในส่วนนี้ได้เลยนะนอกจากนี้เราทุกคนสามารถที่จะต่ออินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะเดี๋ยวมินจะเปิด Netflix ให้ทุกคนได้ดูกันนะเปิด Netflix ก่อนนะ
ฉันไม่ชอบท่าทางเจ้าหมอ ก็ว่าเขาน่ารักดี
เอา เอาพอก่อนดีกว่าไหมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ได้รีวิวบ้านกันนะคะอ่ะขอเบรกไว้ก่อนนะป่ะเดี๋ยวเราไปดูเอ่อรีวิวในส่วนอื่นกันดีกว่าค่ะและถัดมานะคะด้านนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านค่ะซึ่งโอ้จริงๆแล้วแบบบ้านเล็กแบบกระทัดรัดจริงเนอะเดินแบบไม่ถึงก้าวก็ถึงด้านหลังบ้านแล้วค่ะตรงนี้นะคะมินชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเป็นโซนที่มินสามารถเห็นไก่จ๋าของมินได้นะทุกคน
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
นี่นะคะไก่จ๋ามินก็จะอยู่ด้านนี้นะทุกคนหลังบ้านอาจจะรกๆนิดนึงนะยังไม่เสร็จดีนะก็จะเป็นไก่เอ๊ะทำไมไก่จ๋าตัวเล็กนะคะตอนนี้นะคะไก่บราม่าของมินเนี่ยยังไม่ได้ขนมาอยู่ที่นี่นะตอนนี้เป็นมินิโคชินนะคะที่อยู่ในบ้านหลังนั้นทุกคนเห็นไหมอ่าไม่เห็นแน่ๆเลยเดี๋ยวมินเปิดกระจกให้ทุกคนดูดีกว่านะ ว้าวโหทุกคนดูสิ นี่ ปิดดีกว่านะคะเพราะว่าข้างนอกร้อนมากๆเลยนะโอ้ใช้งานง่ายมากนะคะแล้วก็ล็อกอย่างนี้เอาล่ะค่ะทุกคนส่วนด้านนี้มินลืมบอกไปนะสมมติว่าเรานั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะสามารถที่จะมองทะเลสาบของเราออกไปได้ด้วยนะแค่นี้มินก็พอใจมากๆแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะจริงๆไม่ใช่เป็นโต๊ะวางทีวีนะคะตรงนี้เป็นตู้เก็บรองเท้านะคะด้านบนเนี่ยเป็นหินนะทุกคนแล้วก็ข้างๆขอบๆเป็นเหล็กหมดเลยนะคะเขาออกแบบมาค่อนข้างสวยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมินจะเปิดให้ทุกคนดูนะ นี่ค่ะจริงๆตู้รองเท้านะแต่เดี๋ยวเอามาเก็บของชั่วคราวก่อนนะคะมีทั้งหมดสองบานนะทุกคนมีบานนี้แล้วก็อีกบานหนึ่งก็เป็นบานนี้นะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันค่ะ และต่อมานะคะนี่ก็คือโต๊ะกินข้าวของเราค่ะทุกคนก็นั่งได้ประมาณสักสามคนนะคะกำลังดีนะจริงๆสองคนเนี่ยมินว่ากำลังสบายๆสามคนก็ได้อยู่นะนี่มีสองเก้าอี้นะคะสามเก้าอี้สิ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้องครัวกันแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นตามนี้เลยนะออกจะรกๆนิดนึงที่มินชอบมากๆนะคะก็คือในส่วนของตรงนี้ค่ะที่เป็นหินมีความหนาแล้วก็แข็งแรงแล้วก็เงามากๆเดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้นะคือมินแปลงจากตัวแบบบ้านแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะอย่างซิงค์น้ำเนี่ยปกติแล้วอ่ะเขาต้องมาอยู่ด้านนี้นะมินก็มาแปลงให้มันอยู่ด้านนี้นะเวลาเรากินข้าวเสร็จใช่ไหมอ่าเราก็โยนเข้าไปตรงซิงค์ล้างได้เลยนะจริงๆผนังตรงเนี้ยไม่ใช่กระจกที่มาตั้งแต่แรกเขาจะเป็นสีออกนี่นี่แบบนี้ค่ะซีเมนต์บอร์ดนะสีรอฟหน่อยนะคะเขาก็จะแบบอยู่ตรงนี้แต่ว่ามินเพิ่มความหรูหรานิดนึงมินก็เลยติดกระจกให้บ้านเรามันดูแบบโปร่งโล่งกว้างขึ้นมานะคะสำหรับมินนะคือมินเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆใช่ไหมเวลามินจะเก็บของอะไรของเนี่ยค่อนค่อนข้างลำบากนะเพราะว่าตู้เราอยู่สูงมากเลยนะมินว่าจริงๆเขาทำมาตรฐานแนวแบบยุโรปนะแต่ด้วยที่ว่ามินเป็นผู้หญิงตัวเล็กเอเชียนะคะก็อาจจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมซึ่งเราก็มีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือเก้าอี้ของเราค่ะนี่คือเขาสามารถที่จะเป็นนี่ทุกคนดู เป็นบันไดให้มินได้ด้วยอ้าวเดี๋ยวอันนี้ค่ะนี่มินก็สามารถที่จะปีนได้นะคะต้องขอบอกก่อนนะคะว่าบ้านหลังนี้ตั้งแต่พื้นจนถึงข้างบนผนังหลังคาเนี่ยสูงที่สามเมตรสามสิบตู้เราก็เลยอยู่สูงมากๆเลยนะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูตู้ข้างบนว่าเป็นยังไงกันนะคะอ่าแค่นี้นะคะเดินสองก้าวมินก็ถึงแล้วแต่มินว่าคนปกติก็เอื้อมถึงนะข้างในตู้อ่ะมินก็แปลงด้วยนะ ว้าวที่มินแปลงนะคะก็คือมินทำตัวที่เป็นที่กั้นนะคะแล้วเป็นช่องเนี่ยเพื่อที่เราจะวางของได้เยอะมากขึ้นนะเพราะจริงๆแล้วเขาไม่มีตรงนี้ให้นะทุกคนก็คือเป็นแบบตู้โล่งๆแบบโล่งหมดเลยนะไม่มีกั้นนะโล่งหมดเลยนะโอเคเห็นไหมเกือบถึงบ้านแล้วอีกนิดนึงนะคะและตู้ด้านนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนตู้ด้านที่มินได้แจ้งไปนะแต่ว่าด้านนี้เขาจะติดตู้ไฟไว้ให้เรานะคะต่อมาเครื่องดูดควันนะคะรู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นแบบเครื่องดูดควันแบบวนนะทุกคนแต่เอาจริงๆว่ามินก็ไม่ค่อยได้ทำครัวสักเท่าไหร่เพราะว่ามินจะทำครัว outdoor ที่อยู่ข้างนอกนะคะอ่ามีตู้เบเกอรี่ด้วยนะทุกคนและต่อมานะคะก็คือตู้เย็นของเราต้องเป็นสีดำค่ะคอนเซ็ปต์เราคือสีดำนะคะตอนแรกมินกะว่าจะเอาแบบเล็กกว่านี้หน่อยคิดไปคิดมาข้างในตู้เย็นเนี่ยของลูกๆเยอะมากอันเล็กๆเนี่ยน่าจะไม่ไหวของลูกนี่ก็เต็มแล้วนะของเราไม่มีเลยนะเนี่ยส่วนราวตรงนี้นะเป็นราวที่มินได้จะทำขึ้นมาเองนะตัดขึ้นมาเองแล้วก็ติดกับผนังติดกับกระจกเอาไว้นะคะแล้วก็ใส่นี่พวกช้อนตะหลิวหรือเขียงอะไรต่างๆนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำกัน คือห้องน้ำที่เนี่ยค่อนข้างสวยนะ นี่เปิดประตูเลย เนี่ย ทุกคนดูสิ นี่ แต่จริงๆแล้วมีหลายอย่างมากเลยนะคะ ที่มินก็แปลงอีกนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตรงที่ห้องอาบน้ำของเรานะคะ เป็นตัวไม้เนี่ยติดกับผนังด้านนี้ไม่เป็นกระจกนะคะ แล้วก็ที่เปลี่ยนก็คือตัวพัดลมดูดอากาศด้วยนะคะตัวนี้มินเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ ตอนนี้เขาให้มาเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ราวตากเนี่ยไม่มีให้นะ มินก็เอามาติดเองนะคะ ติดตรงนี้เองนะ ทุกคนคะจริงๆแล้วห้องน้ำเนี่ยไม่ได้มาแบบนี้ คือถ้าเป็นบ้านทรงเนี่ยนะห้องน้ำเขาจะมีอ่างอาบน้ำจะขยับไปอีกห้องมันห้องน้ำมันจะกว้างกว่านี้นะคะ ก็จะแบบเป็นแบบลึกเข้าไปอีกแล้วก็มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ และในส่วนของประตูด้านบนนะคะทุกคนนี่มินทำเอาไว้ตัวนี้คือตัวกันกระแทกนะ สมมติว่ามินเปิดประตูมาแรงๆปุ๊บเนี่ยเขาก็จะกระแทกตรงนี้นะทุกคน คือไม่กระแทกตัวประตูนะคะ อันนี้ก็ safe ซึ่งอันนี้มินทำเองทุกคนทำเองนะ กับอีกอันนึงก็คือปกติเขาจะให้เป็นกลมๆนะ แต่อันนี้มินเปลี่ยนมาเป็นแนวแบบยาวๆ แล้วก็ดึงลงอย่างเงี้ยนะคะ มินรู้สึกว่าแบบมินชอบเป็นแนวเนี้ยมันดูเก๋ดีอะเนาะแต่มินว่าเขาเก๋นิดนึงอะทุกคน เพราะว่ากระจกเนี่ยเขาทำบานค่อนข้างใหญ่นะ เห็นหน้าชัดนะคะ แล้วก็มีแสงไฟแบบสลัวๆหน่อยนะคะทำให้เรารู้สึกแบบอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ คือตรงเนี้ยเขาเป็นหินนะทุกคน เนี่ยหินหมดเลยนะ มันมีความแข็งแรงแล้วก็ความหรูหรานะมีเก๊ะสองเก๊ะ แล้วก็มีตู้ใหญ่ตู้หนึ่งนะคะ อยู่ด้านนี้นะทุกคน ต่อมานะคะก็คือห้องนอนเลยค่ะ ห้องนอนเนี่ยคือมินต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ เพราะว่ามินอะปูผ้าปูที่นอนเราเราผ้าปูที่นอนมินนี่สีแบบจัดจ้านมากเลย ผ้าไม่ค่อยเข้ากับบ้านเท่าไหร่แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าห้องนอนกันเลยดีกว่าค่ะ
ห้อง แจ้งเข้าเหรอห้องนอน
ไม่ให้เข้าเหรอ
อืมห้องนอนนะ
เหรอเออใช่ห้องนอนไม่เข้าไปดีกว่าทุกคน แต่ว่าเราทำรีวิวนะไหนๆก็ไหนๆครับไปเถอะไปมาดูกันค่ะกันนี่ก็คือห้องนอนนะคะ คือมินอะชอบแบบบนข้างบนมากเลยนะ เพราะว่าเขาแบบดูเป็นแนวนอร์ดิกที่ไฟเยอะแล้วก็สวยมากๆเลยนะ คือดูอบอุ่นมากๆเลยทุกคน และนี่นะคะ คือผ้าปูที่นอนที่มันช่างไม่เข้าอะไรกับบ้านหลังนี้เลยนะตะกล้อง <laughs> เดี๋ยวค่อยหาซื้อเปลี่ยนใหม่ละกันเนาะโอเคค่ะ ในโซนของด้านนี้นะคะ คือด้านหน้าเนี่ยจะมีใครมาหามินบ้างนะทุกคน เห็นทุกคนเลยเนี่ย และในโซนข้างๆตรงนี้นะทุกคน อันเนี้ยมินขอ present หน่อยเถอะเพราะมินชอบมากเลย นี่ก็คือตู้ข้างเตียงนะ เป็นตู้ข้างเตียงที่มันดูคลาสสิกมากเลย มันเหมือนหลงมาในยุคแบบสงครามโลกครั้งที่สองอะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นนะ และต่อมานะคะก็คือตัวเตียงนะคะ เตียงเหล็กนะทุกคน จริงๆมินถามเขานะว่าเปลี่ยนเป็น Birdyard Channel ได้ไหม เขาบอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นบริษัทของเขานะคะ เตียงตัวนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของเขานะ ก็เลยเป็น The Wild นะ แต่ก็โอเคค่ะ ก็ชื่อก็เข้ากับความเป็นธรรมชาติดีนะคะ The Wild นะคะ ส่วนตรงเตียงนะคะ ขาเตียงต่างๆเนี่ยก็เป็นเหล็กนะทุกคน คือมีความแข็งแรงมากๆเลยนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะ เวลาเดินเวลาอะไรต้องดูดีๆนะคะต่อมานะคะในโซนของด้านนี้นะคะ นี่ก็คือโต๊ะทำงานนะคะ ซึ่งโต๊ะทำงานเนี่ยมินต้องบอกนิดนึงว่ามินเนี่ยซื้อมาแยกต่างหากนะคะ เพราะว่าเผื่อมินจะมานั่งทำงานอยู่ตรงนี้นะคะ และในส่วนของนี่เลย ตู้เสื้อผ้านะทุกคน มินต้องขอบอกนะคะว่าทาง The Wild นะคะเขามีคอนเซปต์นะว่าอยากจะทำบ้านให้มันดูเป็นแนวแบบคงอุตสาหกรรมเป็นสไตล์ loft ออกแนวดิบๆเขาก็เลยจัดทำมันรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกแหวกแนวไปกว่าบ้านอื่นๆ หรือบ้านที่เราเคยเห็นทั่วไปนะสไตล์ของเขาคือจะมีประตูแค่ข้างใดข้างหนึ่งและที่มินแบบว่ารู้สึกเฮ้ยมันดิบมากเลยอะคืออะไรรู้ไหมทุกคนราวตากเสื้อผ้าทุกคนดูสิมันดิบมากเลยนะ คือหลายคนเข้ามาที่บ้านหลังนี้เขาบอกว่า เอ๊ะบ้านหลังเนี้ยคือทำไมทำงานไม่เรียบร้อยเลย สีทำไมทาแบบยังมีสนงสนิมนะสนิมดูเป็นปุๆปังๆแบบอะไรก็ไม่รู้ สีก็ทาไม่ครบนะคะ ดูเก้าอี้สิ เก้าอี้ก็ดูสิทำไมทาสีแบบนี้นะ เออทาสีนี่เหล็กนะทุกคน ทาสีแบบนี้นะ คือไม่ได้บอกว่าเขาตั้งใจทำให้เป็นสนิมนะ แล้วก็เคลือบอีกทีนึงนะทุกคน คือตั้งใจทำให้เป็นแบบแนวแบบออกเป็นแนว loft อันนี้คือตั้งใจนะ ถามว่ามันดูสกปรกไหม คือมันไม่ได้เหมือนสกปรกแบบที่เป็นสนิมจริงๆอะทุกคน เพราะว่าเขาทำให้เป็นสนิมแล้วเขาก็เคลือบไปอีกทีนึงนะ มันไม่ได้ดูสกปรก มันจะดูแบบถ้าของจริงนะ มันดูแบบเก๋อะทุกคน ด้วยความที่ว่าเป็นสนิมแต่อย่างที่บอกนะ ก็คือเขาก็ทำออกมาได้ดูได้สวยแล้วก็ดูสะอาดด้วยค่ะ ทุกคนคะ <laughs> โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ อันนี้ก็จัดมานะคะ พร้อมกับเก้าอี้ด้วยนะ มีเก๊ะด้วยนะคะ พูดถึงแล้วก็โอเคค่ะ คือถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะเถอะทะไปหน่อยเนอะ ก็สมส่วนกับห้องนะคะ อ่ะลืมบอกไปค่ะว่าห้องนี้นะคะ มีความกว้างที่กว้างกว่าปกติ เพราะว่ามินตัดในส่วนของอ่างอาบน้ำไป แล้วก็เลยขยายห้องนอนให้กว้างขึ้นกว่าเดิมนะคะส่วนพื้นที่ใช้สอยนะคะ ภายในบ้านเนี่ยมินไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะ น่าจะราวๆสามสิบเก้า ตารางเมตรนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ยังไงทุกคนก็ลองหาข้อมูลนะคะ เข้าไปที่ The Wild นะคะ ไปสอบถามได้เลยนะคะ เออ ก็ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านของ The Wild Business of Life นะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นโทนแนว Nordic นะ อย่างที่ทุกคนเห็นว่า Nordic เนี่ยก็จะเป็นทรงบ้านแบบหลังคาสามเหลี่ยมนะคะ เพื่อให้ดูแบบมีความเป็นคลาสสิกดูเรียบหรูนิดนึงนะนี่จริงๆเขามีหลายแบบมากๆเลยนะมินจะเล่าให้ฟังเลยนะ ในช่วงแรกติดต่อทาง The Wild นะมินนั่งรถนะคะ จากกรุงเทพเนี่ยไปถึงระยอง ซึ่งไปติดต่อคุณกฤษนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณกฤษน่ารักกับมินมากๆ อยากจะรู้คอนเซปต์ของมินนะคะเขาก็วางแผนวางผังให้มินเลยนะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวบ้านเนี่ยนะคือทุกอย่างเป็นสลับกันหมดเลยนะทุกคนสลับตรงกันข้ามกันหมดเลยนะ ซึ่งคุณกิตเนี่ยบอกว่ามินอยากได้แบบไหนเนี่ยสามารถที่จะออกแบบให้มินได้ หรือว่าบ้านมุมเนี่ยไม่ชอบจะหันไปอีกมุมนึงก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก สอง เดือนนะ ในส่วนของตัวบ้านหมดเลยนะคะ พอมาถึง สอง เดือนนะคะรถเฮียบก็เข้ามานะคะรถเฮียบก็คือรถที่เป็นเหมือนรถบรรทุกนะคะ แล้วก็จะมีเครนนะคะที่แบบว่าเอาไว้แบบดึงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคือบ้านหลังเนี้ยจะบอกเป็น สอง ตอนนะคะ ส่วนของเนี่ยห้องนั่งเล่นหมดเลย ตอนนึงเนี่ยก็จะเป็นตอนของห้องนอนกับห้องน้ำนะคะ ซึ่งบ้านมันเป็นแนวแบบตัว L ใช่ไหมทุกคน อ่า ก็จะเป็น สอง ตอนนะ รถก็มา สอง คันนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยกนะคะบ้านของมินเนี่ยก็ลงที่เสาเข็มที่เราตั้งเอาไว้นะตอนแรกอะมินคิดว่าไม่น่านานหรอกแต่ใช้เวลาเหมือนกันนะเพราะว่าเขาต้องให้พอดีจริงๆนะคะ มันต้องแบบเป๊ะพอดีเนียบมากนะคะ ส่วนฐานรากของที่นี่นะทุกคนคือมินต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วของ The Wild เนี่ยเขามีฐานรากนะคะอยู่ สาม แบบด้วยกันนะ ก็จะมีแบบที่วางลงกับพื้นเลย แล้วก็แบบที่เป็นลูกปูนนะคะมาเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นหลอดตอม่อเสาเข็มนะคะ ซึ่งมินก็เลือกแบบที่ สาม ก็คือเป็นหลอดตอม่อเสาเข็ม มีความแข็งแรงทนทานนะคะ ซึ่งเสาเข็มมินได้ทำความสูงเนี่ยสูงจากปกติขึ้นมาอีก ห้าสิบ เซนนะคะ ตอนนั้นนะมินคิดว่ามินอยากจะทำบ้านให้มันดูเป็นเป็นเนินเขาอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอะเนาะก็เลยยกบ้านสูงกว่าปกตินะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีอยู่ สอง แบบให้เลือกนะคะ ก็คือเป็นแค่ตัวบ้านเฉยๆหรือว่าบ้านบวกเฟอร์นะคะ มินก็เลือกแบบบ้านบวกเฟอร์นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ The Wild มากๆเลยนะคะ คือ The Wild เนี่ยให้ราคาพิเศษกับมินแบบน่ารักมากๆเลยนะ คือนอกจากที่จะได้ราคาแล้วเนี่ย คือทาง The Wild นะคะ ก็ให้ต้นไม้ที่ทุกคนเห็นตอนแรกๆเลย สาม ต้นนะคะ แล้วก็หญ้าเม็กซิกันปูนด้วยใช่ไหมเป็นเป็นกระเบื้องปูนที่วางหน้าบ้านนะคะ แล้วก็ปูหญ้าให้แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆค่ะ ตอนนั้นคือ ทำไม่ทันนะคะ แล้วแดดแรงมากหญ้าตายหมดเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ มินเก็บรูปไว้ค่ะทุกคน คือก็จะเป็นแบบหญ้าสวยๆแบบนี้ เออ สวยมากนะทุกคน ส่วนเฟอร์นิเจอร์นะคะที่จะได้จาก The Wild ไปเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ โต๊ะกลางนะคะ ก็จะมีโซฟานะ ซึ่งมินตัดโซฟาออกนะคะ แต่จริงๆเขามีโซฟาให้ด้วยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพวกโต๊ะอย่างที่ทุกคนเห็น แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็ในโซนของห้องครัวนะคะ ก็จะมีตู้ต่างๆ ซิงค์น้ำนะคะ ได้มาครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตาอบนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องดูดควันนะคะ อันนี้ก็ได้มาด้วยนะ แล้วก็เตากระทะด้วยนะทุกคน มินไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ อันเนี้ยเตากระทะสีดำๆอะนะ ส่วนในห้องน้ำนะคะ ก็จะได้แทบทุกอย่างหมดในนั้นเลยนะคะ ยกเว้นในส่วนที่มินเพิ่มเติมไว้นะคะ ว่ามินเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ กระจกเขาไม่มีให้นะ กระจกที่ติดแบบขอบๆนะไม่มีให้นะคะ และในส่วนของห้องนอนนะคะ ก็จะได้ตู้เสื้อผ้าได้เตียงนะคะ แล้วก็ได้โต๊ะเครื่องแป้งกระจกนะคะ แล้วก็ไฟตรงหน้ากระจกอีกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมินชอบมากๆเลยคือ ตู้วางขอบเตียงนะคะ อันเนี้ยหูเหมือนแบบว่าอยู่ในยุคแบบไททานิกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าสงครามโลกครั้งที่สองแบบคลาสสิกจริงๆ อันนี้มินชอบจริงๆนะ และนี่นะคะคือการรีวิวบ้านนะคะของ Birdyard Farm ถ้าใครนะคะชอบแบบบ้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยก็สามารถที่จะแวะไปดูที่ระยองกันได้เลย เดี๋ยวบินจะทิ้งเพจตรงนี้เอาไว้ให้นะทุกคน คือแบบบ้านเยอะมากไม่ใช่บ้านแบบแนวนี้มีแบบหลายแนวจริงๆ โอเคค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวมินต้องขอไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้มินด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย